จ้าพี่น้อง วันนี้พามากินตำบักยมเด้อจ้า ตำบักยมกินกับข้าวปุ้นพร้อม ตำบักยมใส่บักเขือ เขือเหลืองแหน่ บักเขือเขียวพร้อมพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกนัวๆ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ ตำแล้วแล้วจ้าพี่น้อง มากินบัดนี้ ตำบักยม ตำบักยม มีข้าวปุ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย มาแต่ขอนแก่น ไปกินแต่อาหารโรงแรม บ่แซ่บ บ่คืออันตำบักยมบ้านเฮา คำหนึ่ง อื้อหือ คักคัก ส้ม แปะตาย มะเขือใส่น้ำเด้อ เอาอีกคำหนึ่ง อื้อหือ เป็นวินมานี่สว่างเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นใส่พร้อม ปลาแดกก็นัวนัวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาแดกต้ม สดอีกแล้วพี่น้อง สดเด้อ สุดๆ เลย ทั้งส้มทั้งฝาด มาพี่น้องมากินนำกัน แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ